สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะมีมีดหลวงปู่ศุขมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ เผยแผ่พุทธคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเรามารับชมมีดนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่าน ค่ะเรามารับชมเนาะว่า ด้ามรวมฝักด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้ สิบสองนิ้ว กว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดเจ็ดนิ้วครึ่งค่ะเฉพาะใบมีดเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะอันนี้ก็หลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านดูความเก่าความแก่ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ศุขนะคะ ค่ะ นี้ อันนี้หวายสั่งทำมาใหม่เนาะ ที่เหล็กรัดนี้ชำรุดนะคะ น้ำได้มาแบบ น้ำได้มาก็เจ้าของเก่าเขาสั่งทำแล้วนะคะความ ความเก่าความแก่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็สั่งอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นคู่ตัวก็ได้นะคะ น้ำมาน้ำได้มาแล้วก็เอามาเผยแผ่พุทธคุณ หลวงปู่ศุขให้ทุกท่านได้รับชมนะค่ะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ เก่าแก่เข้มขลังมากเลยนะคะ มีดมีดหลวงปู่ศุขเล่มนี้ยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านค่ะผ่านการใช้งานมาแล้วเจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะด้ามไม้ฝักไม้ ค่ะนี่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะมีดเล่มนี้ ผ่านการใช้งานมาอย่าง รอยใช้งานตั้งแต่สมัย บรรพบุรุษหรือว่าตายาย ของเราตั้งแต่ นานมาแล้วนะคะดูใบมีดนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังใบมีดอาถรรพ์ใบมีดศักดิ์สิทธิ์ค่ะนี่ จามไว้ตรงนี้นะโมพุทธายะนะคะแล้วก็มีรอยจานไว้ทั่วใบเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คุณตาท่าน เสียแล้วแล้วก็ตกมาเป็นของลูกของหลานนะคะทุกท่าน มีดหลวงปู่ศุขนะคะทุกท่านปราบพวกผีปีศาจ ลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของค่ะ ปราบพวกผีพายลงเอ่อ เวลาคุณตาท่านพกขึ้นไป บนเขาบนป่านะคะในน้ำมีสัตว์มีที่มีพิษนะคะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ พุทธคุณของท่าน ค่ะ ดูข้างนะคะทุกท่าน ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามทักทายน้ำมาได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะค่ะ นี่ค่ะ ผ่านการใช้งานเวลาตาขึ้นไปบนเขา เวลาไปนอนป่านอน เอ่อตาม สมัยก่อนขึ้นล่าสัตว์นะคะ ล่าสัตว์อาจจะไปหาสัตว์เอ่อหรือจะไปหาเอ่อสมุนไพรหรือว่า เอ่อ ไป นอนค้างอ้างแรมที่ตามป่าตามเขานะคะ ทุกท่าน ท่านมีมีดหลวงปู่ศุขเล่มเดียวท่านก็ปลอดภัยนะคะ ไปไหนมาไหน ค่ะ รอดปลอดภัยไม่มีอะไรมากวนรบกวนแล้วก็ไม่มีวิญญาณสิ่งเร่ร่อนมา รบกวนท่านนะคะ ค่ะ มีดนี้ลอยใช้มาแล้วศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจติดต่อทักทายน้ำมานะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ จะบูชาไปติดรถติดบ้านขับรถไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนนะคะ นี่ค่ะน้ำแนะนำเลยหลวงปู่ศุขเล่มนี้นะคะ ใส่กระเป๋า พกพาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนนะคะ หรือว่าเอาไว้ บูชาไปไว้ที่ร้านขายของนะคะ ทุกท่าน เอาไปไว้ที่ร้านขายของนะ ท่านจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นสิริมงคลแต่ครอบครัวและตัวเองค่ะ ค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะ อันนี้ควานช้างหลวงปู่ศุขเช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเขากวางนะคะ ทุกท่าน นี่ก็หลวงปู่ศุขนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ความเก่าความแก่ มีดสองเล่มนี้พอๆกันเลยนะคะ อายุพอๆกันเลยนะคะ สมัยก่อนจะนิยมใช้รัดหวายนะคะ เพราะว่าหวายนี่เป็นหวาย สมัยก่อน ยังไม่มีเครื่องมือเทคโนโลยีนะคะ อาจจะเป็นหวาย อาจจะเป็น เหล็ก ที่เราใช้รัดเอา ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหวายนะคะ ทุกท่านเป็นหวายค่ะ นี่ค่ะ ความเก่าความแก่มันเหนียวค่ะ เหนียว เรามารับชมข้างในกันนะคะ ด้ามรวมฝักยี่สิบนิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักยี่สิบนิ้วแล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ใบมีด สิบนิ้วนะคะ สิบนิ้ว มีดควานช้างหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่าน รอยจานนี้แบบเต็มใบเลยนะคะ นี่ค่ะโมพุทธายะ แล้วก็ใบมีดสวยงามมาก ใบมีด ดำเงา ใบมีดอาถรรพ์ใบมีดศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นงา เป็นเขาเขากวางนะคะ ทุกท่าน ไม่ใช่งาค่ะ ขออภัย เป็นเขากวาง ค่ะ ความเก่าความแก่ เขาเขากวางเขากวางนี่ก็เป็นเขาที่แก่ นะคะ นี่ค่ะ เขากวางแก่แก่แบบเขาเอามาคิดค้นทำแบบว่า ใส่ด้ามมีดนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ปราบพวกผีปีศาจพุทธคุณของท่านนะคะ ปราบ สัตว์ที่มีพิษค่ะ ปราบพวกผีพาย ผีวิญญาณเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านขึ้นไปตามป่าตามเขานะคะ ค่ะ ไปหา ปูหาปลาหาสัตว์สมัยก่อนนะคะ หาว่านค่ะ สมัยก่อนรักษาด้วย วิถีชาวบ้านนะคะ ทุกท่าน คุณตาท่านจะ เอาขึ้นเขา ติดใส่ผ้าขม้าหรือว่าใส่ย่ามถุงย่ามนะคะ ทุกท่าน มีเล่มเดียวนี้ก็ปกปักรักษานะคะ กันพวกผีเปรตผีตเวสีผีเร่ร่อนนะคะ วิญญาณสิ่งที่ไม่ดี ที่ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อนะคะ หรือว่าเราจะบูชาไว้ติดบ้านติดรถ หรือว่าที่ร้านนะคะ ทุกท่านบางคน ค้าขายเนาะ ทำธุรกิจนะคะ บูชาติดติดร้านไว้นะคะ เจริญรุ่งเรืองปกปักรักษาทำให้เราทำมาหากินขึ้นนะคะ ทุกท่าน บางครั้ง อาจจะมี ร้านทางสามแพร่งเป็นที่ที่แข็งมากนะคะ วิญญาณที่เขาปล่อยมาอาจจะเป็นญาณวิญญาณผีเล่ร่อน หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาแล้วก็มีมีดหลวงปู่ศุขปกปักรักษานะคะ ค่ะ เล่มเดียวนี่คือแต่ว่า ใช้ได้หลาย อย่างเลย คุ้มครองรักสมรักษาครอบครัวให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้น้ำก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำจะหามีด ครูบาอาจารย์ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะนะคะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านน้ำขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ